สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงโกโก้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้กาแฟแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้นะคะเขาจะมีวิตามินสูงมากๆ สูงกว่าไข่แดงตั้งหลายเท่าเลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้นะคะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ใครไม่มีก็กาแฟนะคะไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดสิวลด ให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็วด้วยนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือ1/4นะคะ ไม่เยอะนะคะ1/4เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเรามีขมิ้นนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราใช้หลังช้อนเราจะได้ขัด ถ้าเราใช้แปรงเราจะไม่ได้ขัดนะคะ ลองไปหามาใช้ดูนะคะ ผงโกโก้มีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ วิตามินซีสูงกว่าไข่แดงตั้งหลายเท่านะคะ วิตามินจากผงโกโก้นะคะ เข้าไปดูสรรพคุณเพิ่มเติมใน Google ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกไว้แบบนี้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ